พวก scene mode มันก็จะทำให้เราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะว่ากล้องมันจะตั้งค่าอัตโนมัติ อย่างสมมติว่าเราจะไปถ่าย landscape อะไรเงี้ย เราก็ตั้ง scene mode เป็น landscape โดยที่บางทีเราอยาก create อย่างอื่น แทนที่จะมาคิดมาคำนวณว่าเฮ้ยเราจะตั้งค่า ISO เท่าไหร่ ตั้งค่ารูรับแสงเท่าไหร่ ตั้ง speed shutter เท่าไหร่นะครับ เราก็ให้กล้องเป็นคนจัดการให้ เราเป็นคนจัดองค์ประกอบ เราเป็นคน create แล้วก็ให้กล้องมันทำงานของมันนะครับ ที่เหลือเราก็ใช้สมองเราคิด create งาน ใช้สายตาเรามองความสวยงาม หรือจัดองค์ประกอบภาพที่เราต้องการที่เราอยากได้แทนนะครับ ที่เหลือก็ให้กล้องมันจัดการให้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ Scene Mode นะครับที่อยู่ในกล้อง Fuji X-T100 นะครับ ซึ่งไอตัว Scene Mode ที่จะพูดถึงวันนี้จะพูดถึงทั้งหมดอ่ะปึ๊บมาเริ่มกันเลยนะฮะ Scene Mode นะฮะเอาที่มองเห็นด้วยตาเปล่าก่อนนะก็คือตัวเนี่ยครับเป็นรูปคนเนี่ยเป็น Portrait นะครับ ถ้าเราหมุนมาที่ Portrait เนี่ยฮะหน้าจอด้านหลังมันก็จะโชว์เลยว่าเป็น Scene Mode ที่เป็น Portrait อยู่นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น View นะครับเนี่ยเป็น Landscape อันถัดมาเป็นรูปคนก็จะเป็น Sport นะครับ แล้วก็อันถัดมาเป็นรูปพระจันทร์กับดาวเนี่ยก็จะเป็น Night Mode นะครับ อันนี้คือที่มองเห็นก่อน แล้วก็ก่อนที่จะถึง M เนี้ยเป็นรูปยาวๆสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือเป็น Panorama นะครับ Scene Mode มันก็จะมีอยู่ในตัวที่เป็น SP นะครับ SP คือตัวนี้เนี่ยฮะจะอยู่ข้างบนก่อนที่จะถึงรูป Portrait Mode นะก็จะเป็น Scene Mode เหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยวิธีการเลือก Scene Mode ถ้าเราตั้งตัว SP หรือ Scene Mode ตรงเนี้ยถ้าเราเลือกใช้ตัวนี้อยู่นะครับ เราสามารถเลือกซีนทั้งหมดได้จากปุ่มเมนูนะครับชึบเนี่ยฮะเมนูแรกที่อยู่บนสุดเนี่ยมันจะเป็นเมนูของ Scene Position ก็คือ Scene SP นี่แหละ เราสามารถกดลูกศรไปทางขวานะก็คือกด WB นี่แหละปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี scene mode ให้เราเลือกทั้งหมดเลยว่า scene mode แต่ละอันมีอะไรบ้างเห็นปะก็จะมี Portrait มี Night Mode นะครับ Night Mode มีหลายอันอยู่นะ อันนี้เป็น Night Reduce Camera Shake นะครับอีก Night Mode หนึ่งก็จะเป็นใช้กับขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ Firework ก็คือถ่ายภาพพลุนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ถ่ายภาพผีไม่ใช่ผีนะ เป็น snow ถ่าย snow นะครับ บ้านเราคงไม่มี snow เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น beach นะครับ เป็นชายหาดนะครับ แล้วก็เป็นปาร์ตี้ เป็น indoor event นะฮะเขาจะเขียนรายละเอียดบอกเราอยู่ เป็น flower นะครับ แล้วก็ text ก็ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น multi exposure make taken อันนี้เป็นถ่ายภาพซ้อนนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ใน SP นะครับ ก็จะมีแค่นี้ แล้วมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็น SR ตัว SR เนี่ยก็จะเหมือนกับ SP นะครับ ตัว SR เนี่ยสังเกตไหมมันจะเป็นตัวสีแดงแล้วก็ plus มันคือเป็นโหมดที่อัตโนมัตินั่นเองครับ กล้องมันจะเลือกให้เราอัตโนมัติว่าขณะนี้เรากำลังกล้องมันกำลังจับภาพอะไรอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะเลือกให้ สมมติว่าเรากำลังถ่ายกีฬาเนี้ย มันก็จะเลือกซีนโหมดกีฬาให้เรานะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ อีกอันหนึ่งเป็น Advanced นะครับ Advanced ก็เหมือนกัน เวลาเราจะใช้งานเราก็สมมติเราตั้งที่ Advanced นะครับ เราก็มากดที่เมนูเหมือนกัน มันจะโชว์เหมือนกันว่า Advanced Filter อันนี้จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ อันแรกเป็น scene scene คือเป็นฉากต่างๆ ว่าถ่ายกลางคืน ถ่าย Portrait ถ่าย Landscape อะไรเงี้ยนะครับ แต่ฟิลเตอร์นี่คือ อ่ะ ดู เนี่ยครับ มันจะเป็น มันก็เป็นฟิลเตอร์แหละ <laughs> คือให้ภาพพิเศษนั่นเองนะครับ อย่างเนี้ยเป็น monochrome ขาวดำอะไรเงี้ยเห็นไหมฮะ มันก็จะบอกเป็น Advanced Filter นั่นเอง มันจะบอก detail ต่างๆ ก็จะบอกไว้ให้ว่าภาพที่ได้จะเป็นยังไง อย่าง Soft Focus อะไรเงี้ย Toy Camera อะไรเงี้ย Pop Color High Key Low Key นะครับ Fish Eye อะไรเงี้ย Dynamic Tone Miniature นะครับ Cross Screen ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อันนี้แนะนำให้ลองเข้าไปเล่นดูนะฮะ เพราะว่าฟิลเตอร์แต่ละอันมันก็จะเหมาะกับการถ่ายแต่ละแบบอะไรเงี้ยอย่างขาวดำถ้าใครชอบขาวดำก็ลองใช้แบบ mono ก็ได้ monotone อะไรเงี้ยเนี่ยครับเนี่ย monochrome NR นะครับ near infrared นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะชอบยังไง จริงๆไอ้ตัวเนี้ยฟิลเตอร์นี่มันก็จะคล้ายฟิลเตอร์ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะอย่าง toy camera เนี่ยเห็นปะภาพออกมามันก็จะแบบเป็น toy ๆหน่อยอ่ะเหมือนใช้กล้อง toy อะไรเงี้ยนั่นแหละ อันนี้คือ Advanced Filter มันก็เป็นลูกเล่นอีกอันหนึ่งที่กล้อง Fuji X-T100 ให้มานะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปใช้ดูนะ น่าจะสนุกแล้วมันทำให้เราสนุกในการถ่ายภาพมากขึ้นนะปิดก่อน พวกซีนโหมดมันก็จะทำให้เราถ่ายภาพได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะว่ากล้องมันจะตั้งค่าอัตโนมัติ อย่างสมมติว่าเราจะไปถ่าย landscape อะไรเงี้ย เราก็ตั้งซีนโหมดเป็น landscape โดยที่บางทีเราอยาก create อย่างอื่น แทนที่จะมาคิดมาคำนวณว่าเฮ้ยเราจะตั้งค่า ISO เท่าไหร่ ตั้งค่ารูรับแสงเท่าไหร่ ตั้ง speed shutter เท่าไหร่นะครับ เราก็ให้กล้องเป็นคนจัดการให้ เราเป็นคนจัดองค์ประกอบ เราเป็นคน create แล้วก็ให้กล้องมันทำงานของมันนะครับสมมติว่าเป็น landscape มันก็จะตั้งค่าให้ได้ภาพถ่ายที่เป็น landscape ให้เราได้ดีที่สุด หรือ sport mode หรือ portrait mode อะไรเงี้ยนะครับ กล้องมันจะตั้งค่าให้เราอัตโนมัติ ที่เหลือเราก็ใช้สมองเราคิด create งาน ใช้สายตาเรามองความสวยงาม หรือจัดองค์ประกอบภาพที่เราต้องการที่เราอยากได้แทนนะครับ ที่เหลือก็ให้กล้องมันจัดการให้สำหรับวันนี้น่าจะเท่านี้นะครับ โอเค ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ